เราเดินทางมาถึงคู่ที่ 2 ของรายการ เข็มทองกับตะกั่วเพชรครับ ต่อน้ำหนักกัน 2 ปอนด์นะครับ เมื่อเช้านี้เข็มทองชั่ง 96 ปอนด์ครับในขณะที่ตะกั่วเพชรนั้นชั่ง 98 ปอนด์ครับส่วนสูง 156 ต่อ 165 ครับ อายุ 15 ต่ออายุ 16 นะครับ 11 ไฟต์ชนะ 7 แพ้ 2 เสมอ 2 ครับในขณะที่ตะกั่วเพชรนั้น 14 ไฟต์นะครับชนะ 11 แพ้ 3 ครับ และที่สำคัญตะกั่วเพชรนั้นต่อยที่สนามมวยป่าตองแห่งนี้ 3 ครั้งในชนะรวดครับ ส่วนเข็มทองนั้น ต่อยที่ สนามมวยป่าตองแห่งนี้ 2 ครั้งนะครับ ต้องบอกว่าแพ้ครั้งเสมอครั้งครับ นี่คือคู่ที่ 2 ของป่าตองคอมแบทนะครับประจำค่ำคืน วันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคมเราเจอกันในรูป แบบของ muay thai ฝากรายการมวยดีนะครับ ในวัน อังคารที่ 9 กันยายนครับที่เวทีมวยเวิลด์สยามสเตเดียมนะครับกับศึกส.เดชพันธ์จัดโดยรองเชษฐ์ครับ พันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์นะครับ ดู ฮาเวียจากสเปนดวลเดือดกับสตีเวนจากเวียดนามครับดูวีแฟมจาก เวียดนามครับเจอกับเพทิเซียจากบราซิล ซอตันมินจากพม่านะครับดวลดุกับ โมซาอาซันจาก ปากีสถานนะครับ พร้อมคู่มวยไทยนานาชาติอัดแน่นรายการพลาดไม่ได้ครับฝีมือของ รองเชษฐ์นะครับ แล้วก็ป่าตองไฟไนท์ในวันพฤหัสบดีที่ 28 สิงหาคมนี้นะครับช่อง 5 ถ่ายทอดสดเหมือนเดิมครับฝีมือของโปรเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ ดูคนไม่ยอมแก่นะครับสิริมงคลเขาหลักมวยไทยจะเดิมพันกับฮิลฟิลิปดาวดังจากออสเตรเลียพร้อมคู่มวยอัดแน่นรายการครับและที่สำคัญนั้นเจ้าชายรักมวยไทยอับดุลลาซิกนั้นมาอีกแล้วครับ พฤหัสนี้นะครับ
โอ้โหมีมวยเดิมพันด้วย
ฮ่า
มาความเห็นไม่ตรงกัน เงินเดิมพันไปไหนล่ะครับ ไทยหรือว่าออสเตรเลีย
ในที่
ฉายาอะไรนะคนไม่ยอมแก่แกบอกไม่ว่างแก่ครับ
คนไม่ยอมแก่ เสกสรรนั้นคนไม่ยอมคน แก่นี่คนไม่ยอมแก่
และเมืองไทย คนไม่ยอมเมียหรือเปล่า <laughs> แม่ศอกผีดิบอะ ตอนนี้ดูในโซเชียลแกเพี้ยนไปนะ
โอ้
<laughs>
คู่นี้นั่นต้องบอกว่า สดเจอเก๋าแล้วครับ และที่สำคัญนั้นเข่าเจอฝีมือครับ
เอาละครับ2 ปอนด์มีผลหรือเปล่า
มีผลหรือเปล่าครับ ตะกั่วเพชรนี่ต่อยที่นี่3ไฟต์นี่ชนะรวดนะ
นี่คือต้องบอกว่าระยะหลังนี่สดเลยนะ
ในขณะที่เข็มทองนั้นต่อยที่นี่2ไฟต์ยังไม่ชนะ แพ้ไฟต์หนึ่งเสมอไฟต์หนึ่ง
แพ้ 1 ล่าสุดนี้เสมอ
วันนี้นี่
เสมอใครนะเพลงเอกครูโอ
เตะ
muay thai ใช่ใช่ครับ ตะกัวเพชรนี่มวยสร้างของโน่นเลยครับเสียทศ ต้องบอกว่าติดยศเสียเรียบร้อยครับ
ขยับเข้าหาเลยครับ ตะกัวเพชรนี่เป็นมวยที่เตะได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับดูจับตาดูดีๆครับเด็กคนนี้
ต้องบอกว่ามาแรงนะครับสำหรับค่ายมวยหมู่6บ้านบางลาน อยู่แถวตะกัวป่า
อำเภอกระปง
แถวนั้นแหละครับ
กระปง
กระปงระนองพ้นใกล้ๆระนอง
ใกล้ๆ
<laughs> ตรงนั้นเนี่ยคือผ่านตะกัวป่าไปหน่อยนึง หมดยกพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมา
มาดูภาพช้าๆนะครับนี่ครับจังหวะวางซ้ายและวางขวาของตะกั่วเพชรครับ เข็มทองพยายามจะขยับเข้ามาเจอแข้งซ้าย พยายามจะทิ้งด้วยหมัด 1-2 ครับเจอหมัดสวนและสวนด้วยแข้งเลยครับตะกั่วเพชร
Ladies and gentlemen, it's the next competition with the championship Patong Fight Night is with 121 pound between the warrior from Thailand and the warrior from China. คู่ต่อไปครับเป็นการชิงแชมป์ ป่าตองคอมแบทลีกครับในพิกัด121 ปอนด์ระหว่างเพชรประเสริฐหมู่ 6 บ้านบางลานเจอกับหยางจิงหมิงครับจากประเทศจีน และก็ขอขอบคุณครับหวานชูเฉียง from China เสี่ยเสี่ยล่ะเสี่ยเสี่ย
นั่นสองสามหมุน สองสามหมุนเป็นสายใกล้ แบบ อีไปป่าตองไปน่าจะเยอะ
กลับมาที่สนามมวยป่าตองกันอีกครั้งครับกับป่าตองคอมแบทนะครับ วิไลวรรณ กาญจนะสับมือให้ชกยกที่2ครับ เอาละครับดูเกมครับ รูปร่างนั้นตะกั่วเพชรได้ลอยกว่า นิดๆเลยครับ เข็มทองวันนี้จะจ่อยจะเจาะเจ็บหรือเปล่าครับโอ้โหดูครับ ชิงจังหวะวางแข้งนี่ตะกั่วเพชรแกไม่กลัวเลยครับ
ซ้ายหน้าแกนะทำดีเหลือเกิน
พอแกเตะซ้ายหน้านี่พอคู่ต่อสู้ยกบังนี่แข้งขวาแกขึ้นทันทีนะ สังเกตดูครับนี่ครับแข้งขวามา
แล้วครับต้องดูว่า เข็มทองครับ วงในเขาบอกว่าวงในเหนียวแน่น วันนี้ยังไม่เกาะไม่จับนะพี่อ้น
โอ้ดูครับแกเตะจังหวะเตะนี่ เตะซ้ายปั๊บขวาขึ้นทันทีเลยครับ แล้วจังหวะดึงสายตาดีครับ อยู่ที่เข็มทองแล้วครับว่าจะทำอย่างไรขวามาขวาคืนคนละดอกคนละทีครับ
เอาละครับสาวจากพัทลุงครับเมืองหนังโนรานี่ครับเจอแข้งของขวากจากพังงาครับ
แข้งขวามาเจอซ้ายคืนครับ ขยับวางซ้ายแล้วนี่ครับแกจับจังหวะคู่ต่อสู้ได้ดีนะครับตะกั่วเพชร
เอาละครับต้องบอกว่าดาร์บี้แผ่นแดนใต้ครับนี่เล่นทาล่างอ้าว โอ้โห จังหวะวางแข้งนี่มีซ้ายมีขวามีซ้ายมีขวาครับ ตะกั่วเพชร
เอาละครับวงใน อ้าว โอ้โหไม่ใช่งานง่ายของเข็มทองนะครับ
จะงมเข็มในมหาสมุทรหรือเปล่าเข็มทอง
ขยับวางแข้งขวาแล้วครับเข็มทอง พยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับทิ้งด้วยหมัด 1-2 เจอแข้งขวาสวนแล้วนี่ครับจังหวะเกี่ยวโอ้หมดยกครับ มาดูจังหวะครับ เจอซ้ายสวนเลยครับ ขยับแกเก็บอาวุธแล้วโต้โดยซ้ายครับแล้วมีลูกถีบแล้ววางแข้งขวานี่ครับ จังหวะวงนอกนี่ตะกั่วเพชรแกทำได้ดีเลยครับ เข็มทองพยายามจะเสริมหมัดแต่จังหวะเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งของตะกั่วเพชรวงในอาชีพของ เข็มทองเลยครับแต่ดูครับลักษณะการจับของตะกั่วเพชร ทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วพยายามจะโต้ด้วยแข้งขวาคืนครับแล้วเกี่ยวนี่ครับ แล้วครับพิรวันกาญจนะสับมือให้ชก พยายามจะใช้ลูกถีบแล้วครับ เข็มทองเบียดเข้ามาวางซ้ายเจอซ้ายสวนจังหวะวางแข้งนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับดูครับตะกั่วเพชรแกเตะได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับ
เอาละครับต้องเร่งเกมแล้วครับเข็มทองครับวงในที่ว่าแน่นี่ อ้าวครับเกาะติดคิดตังค์ได้หรือเปล่าครับ
อยู่ที่เกมแล้วครับว่าจะตัดสินใจอย่างไร ถ้ามัวแต่ยึกยึกยักยักนี่กว่าถั่วจะสุกงาก็ไม่แล้วครับแต่วงในไม่ได้กินตะกั่วเพชรง่ายๆนะครับดูครับโอ้โห
เอาละครับมาไล่ตะปบแล้วครับแม่เสือสาวครับไล่ตะปบแล้วครับ Khemthong Sor Je Tik
อ้าว
มวยเข่าจากพัทลุง
เขาบอกว่าต้องต่อยในเกมของตัวเองเลยครับเอาล็อกในได้ตี ตีโอ้โห
ตีทั้งขาทั้งกันนั่นแหละครับ พยายามจะเร่งเกมครับ
ขยับ โอ้โหแต่ตะกั่วเพชรแกโต้ด้วยแข้งครับ อ้าวขยับ จับได้หรือเปล่าครับ
เจอดักเตะดักต่อยดักเตะดักต่อยครับดึง
ขยับมาโอ้โหเจอหมัดขวา พยายามจะตบหมัดแล้ว วนออกข้างอ้าว
แต่ว่าอย่าหมดนะ ตะกัวเพชรหมู่ 6บ้านบางลานครับอย่าหมดให้เห็นนะครับ
โอ้แกปลีเข้าใส่เลยครับเข็มทองวางแข้งขวาแล้วล็อกในนี่ครับ ใช้เหลี่ยมช่วยเลยครับ
ว่าถือว่าเป็นช็อตแก้ไขที่สวยงามครับ ตะกัวเพชรหมู่ 6บ้านบางลาน เดินต่อครับเข็มทอง
โอ้โห เอาละครับอยู่ที่การยืนระยะปลายๆอย่างที่เอฟบอกแล้วครับ
แรงขึ้นมาอย่างน่ากลัวครับต้องบอกว่าแรงขึ้นมาอย่างน่ากลัวหมดยกพักก่อนครับโอ้โห ดูภาพช้าๆครับล็อกสะพายแรง เด้งครับ แล้วก็มีลูกค้าลูกกัน พยายามครับเข็มทองครับ เร่งสุดชีวิตเลยครับ มาเจอดักต่อยด้วยหมัด ดิสเบรกด้วยทีบครับหมัดขวา นี่ครับแข้งขวาครับแล้วก็ช็อตนี้ครับเสียบ แล้วก็จังหวะหมุนครับดึงโอ้โห
เอาละครับเดินทางเข้าสู่ยกที่ 4 ครับ ต้องบอกว่าเวลานี้นี่ยังเลือกไม่ถูกเลยครับเอฟ
ว่าคู่นี้ กลายเป็นของดีไปเลยครับ
ต้องชื่นชมการทำงานของทีมงานโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่แหละครับ เพื่อความสนุกแพ้ได้ชนะได้ ต้องมีการต่อน้ำหนักให้กันครับ เอาแล้วครับขยับหลวมมาเจอถีบครับเข็มทองเบียดเข้ามาวางแข้งขวาแล้วพยายามจะจับใน ตะกัวเพชรพยายามจะไล่แขนแล้วครับ
แยกก่อนครับแยกก่อนครับโอ้โห สุดติงไปแล้วครับสุดติงกระดิ่งแมวอ้าวแข้งขวาเจอแข้งขวาคืน
พยายามมาวางซ้ายแล้วพยายามจะทิ้งด้วยหมัดแล้วล็อกใน ตะกั่วเพชรโอ้แกกดแขนเลยครับ
เอาแยกก่อนครับแยกก่อนครับปล่อยมือปล่อยมือปล่อยมือ มาเด้มาเด้
อ้าวแข้งขวาแล้วล็อกใน ตะกั่วเพชรพยายามจะโหนตัวขึ้นไปครับ ลุยต่อ ขยับวางแข้งล็อกในตีตะกั่วเพชรหมุนแล้วตี
โอ้โหครับเธอมาฉันคืนเธอมาฉันคืนครับ นี่แหละครับสงครามเข้าครับ สุดมันไปแล้วครับติดเบรกด้วยทีบครับเอาหมัดขวาคนละที
เอาขยับมาวางแข้งขวาแล้วล็อกในตีตี โอ้โหดูครับวงใน ตะกั่วเพชรก็พยายามจะโต้นะครับในขณะที่เข็มทอง วงในนี่ต้องบอกเลยครับเข้าอาชีพครับ
เอาละครับ ชิงเดินเหมือนกันอ้าวขวางขวางแล้วแทงครับ
เอามา
โอ้โหเธอมาฉันคืนแหละครับ
โอ้โหมาแย่งอาชีพหรือเปล่าครับ โอ้โหสนุกจริงๆครับ เข็มทองวางซ้ายไม่โดน เอาขยับเข้ามาวางขวาแล้วล็อกในตี ตีโอ้ยถอดหัวลูกนี้เสียอาการเลยครับ
มาชุดนี้ของทางด้านเข็มทองครับ
หมดยกครับ
แล้วครับมาดูภาพช้าๆครับแข้งขวาแล้วก็หมัดขวาครับคืนด้วยแข้งครับ สุดๆครับนี่ครับคนละหมัดคนละทีครับ และก็แข้งขวาเข็มทองเจอเสียบเสียบครับ มา ชุดนี้ครับโอ้โห
โอ้ย เสียการเลยครับ เบียดกันมาคุกกี้สูสีตลอดครับ แม่กระดันถอดหัว
แต่ก็ยังมีเวลานะ
แต่ยังมีเวลานะครับ
ทุกอย่างยังเป็นไปได้ครับ muay thai ตราบใดที่
ระฆังเสียง
ยังไม่ชูมือ <laughs>
ยกสุดท้ายยัง ไม่ตีนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
หรือว่ายังไม่ชูมือยิ่งกว่านั้นอีกครับ มาดูยกสุดท้ายครับ ต้องบอกว่าสุดมันเลย
นะครับยกสุดท้ายครับ 2 นาทีที่เหลือแล้วครับเอาละครับเดินหน้าลุยต่อทันทีครับเข็มทอง โอ้โหเอาละครับตะกั่วเพชรก็โต้ครับ
ถือว่าสุดมันครับพยายามจะเดินบ้างครับยกนี้ครับชิงเดินบ้างครับ พยายามจะสู้ได้ครับ ตะกั่วเพชร
โอ้โหต้องบอกว่าแพ้ชนะไม่รู้นะครับรู้อย่างเดียวว่าตอนนี้ไม่เสียของทั้งคู่ครับ ตะกั่วเพชรตีด้วยขวา เจอขวาสวนคนละดอกคนละทีครับ
ก็ต้องบอกว่าไฟต่อไปนี่ เพลงเอกไหม
อ้า
ใครก็ได้ครับ
วใครก็ได้ครับ อ้าวขยับมา
ฉีกไปเพลงเอกอ้าว
ล็อกในโอ้โหกดมายัดไส้ยัดไส้ครับพยายามจะสวนด้วยศอกครับตะกั่วเพชร แข้งขวามาครับเข็มทอง ขยับ ตะกั่วเพชรพยายามจะยัดด้วยเข่าซ้ายเลยครับเข็มทองวางแข้งขวาแล้วล็อกใน โอ้โหดูกันล็อกเหนียวครับ ยังเป็นฝ่ายเบียดเข้ามาครับ ทิ้งด้วยหมัด 1-2
ทำไมเขาบอกต้นไม่เท่าไรแต่ปลายแรงจริงๆครับ Khemthong Sor Je Tik เสือเข่าจากพัทลุงครับ
โอ้โห
อยู่ในช่วงปลายๆแหละครับ
พยายามจะเตะขวาต่อยขวาแล้วล็อกในครับเจอเข็มทองสวนด้วยเข่าซ้าย อยู่ในช่วงปลายยกแล้วครับ ขยับ ครบ5 ยกครับ มาดูภาพช้านะครับ พยายามเต็มที่เหมือนกันครับนี่ครับยัดไส้ครับ โอ้โหแล้วพยายามจะหมุนเหลี่ยมเจอเข่าขวาสวนด้วยเข่าขวาคืนครับ โอ้แลกกันสนุกเลยครับ ดูครับกดลงมาแล้วยัดไส้ครับเข็มทองเจอยัดไส้คืน แล้วมีศอกเสริมนะครับ ตะกั่วเพชรเดินหน้าลุยแล้วก็พยายามจะดับเครื่องชนแต่เจอลูกโต้ลูก ได้ทิปพิเศษครับ โบนัสแตกเลยครับเพราะต่อยกันสนุกครับ โปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่หรือว่าสมนึกพัฒบุรีครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับ
Ladies and gentlemen, after five round instruction and the referee ยาศาสตร์คนเรียนโสพลหมานมิและ and สงเกียรติทิวาพัฒน์ give the same score, give the winner 49 and lose 48. The winner by unanimous decision and the winner, Red Corner. And congratulations again for the winner, Khemthong Sor Je Tik.